สวัสดีครับอารมณาวาสยาีดีนตารูโภพยัญชนะความกล้าไม่เทยสุนัจยจงดีโเสียาิเทพวัตถิตไพรเดชาน้ดูรลาเจียวพยัญชนะความกล้าไม่เทพยัญชนะพวนไม่เทในภาษาไทยคือคันที่ประสงค์กับพยัญชนะตัวอื่นและออเสียงเพี้ยนเดียว ตัวที่ออกมาควงกล้าด้วยไม่อ๋อเสียงสามตเนะสรุปดีมสะสรุปเอาแบบเนาะคออาทะยออะยออย่างชอนะอชนะคออวดบอพว้วกออากะรออาราไม่ถูกล่างมอ,อไอไม่ไม่เอ็กไม้ทอแอแทมไม่ถูกแท้พยัญชนะควงกล้าไม่แท้ พยัญชนะกว่างกล้าไม่แฉในภาษาไทยสชลพยัญชนะกว่างกล้าไม่แฉสุดาได้ที่ชลไทยศาสตร์มาสวยคือคันทประสมกับพยัญชนะจะกล้องนี่กูี่พยัญชนะเนี่ยป้องทาร์ได้ห่ดเนาะตัวอื่นฉะนั้นนอกจากเราในรลป้องเนี่ยป้องได้ขาดใจและออเซียนเพี้ยนเทียวฉะนั้นแต่คู่เดะปัจจุบันชอบเปียงตัวที่ออกมากว่างกล้า சொல்ல တာကဆရိုဒီဖျာယချနာဖြစ်နလုံးတန်းတလုံးပုံမှန်အိမ်မှာဆရိုဖြစ်တွေ့နှလုံးထဲမှာဆရိုအရှိကဆရိုတီတောအွန်းဆိုတဲ့ဒီဖျာယချနာကိုပဲဆရိုထွက်ပြရမှာဖြစ်တယ်ဒီဆိုလို့ဒါအနောက်ကပါလာတဲ့ဒုတိယသလုံးအွန်းဆိုတဲ့အလုံးကိုဆရိုပံဖြစ်တယ်ထွက်ရမှာမလို့ဘူးပေါ့နော်ဒွိုင်းမိုက်အော်အသံအလောက်ตัวพยัญชนะဟုတ်ပြီနော်ကြည့်ဆရိုနားရှင်းသွားအောင်အားဆရိုလိုက်ကြည့်ရအောင်မဟုတ်အားမှာဆရိုဒီမှာကြော်ကြမ်းရရື จจจังอะเนียงเจ้าเราเสียเราต้องฮัวดีรอเรือเจ้าเราเสียเราผั้ววนไอ้ที่ณะล้อมมาเสียเราถอดไปยังมาอะตันก็จอจังอะตันไม่ถอดไปยังสะลบป่าวอีเนาะเสียเราจรออิงอตะเก๋แก่เสียเราอะตันถอดหญิงจอจังตะบ่ไปถอดไปยังจรออิงอจริงจอรออิงอจริงจริงตราเสียเราเตชะได้ตะเก๋ล่ะไอ้ตัวเนาะเอากูเสียเราที่มา ซอโซรอเรืออ่ะสวยนี้สอรอไอสายสอรอไอสายไม่โถสายไอดาวโผติดเจ็บเนาะซอรอไอ,าส,อ,อ,อาสายไม่โถสายไอดาวโผติดเจ็บเนะอ,อ,อาพูดชั่วรอซอสลาเน่รอเรือเนสสวยนี้สอรอเอาสาวไม่ถโถสาวสอรอเอาสาวไม่ถูกสาว,อออาวสาวสาว,วสย,ยวน,นี้ชั่วรอมาเลยวันไหนเลย ครับพวกเราสอดเสือ,สอเนี่ยรอเรือมาสิสอรอ,อยอสอให้ไม่ถูกส,ส,ส้อยสรอยสวยไม่ถูกส้อยส้ยอยดดและ,ล,ยาาละสวยครับเนาะโอเคหน้าตะกูต่อนี้เสียรูปดีมาที่กลางอ่ะจ้ะเราเสียรูปหน้าตะกูกาสระตีกลางอ่ะจ้ะเราได้เสียรูปคําปลไม่เทมาป่ะเลยถ้าว่าป่ะเลยเสียรูปกตัวอย่างสรว่าครับ จักคู่ปอนอทุจาจัตตุกะจารย์ดูทอทะหางต่างด้วยรเรือทอทะหางและรเรือนั้นะโลปูด้วยป่าละมั้ยส่วนเนี่ยจัมเปนเซียมจูทอปิยามาต่างอ่ะสอซูตามชื่อป่าเลยเนี่ยมาสู่อินจารย์ดูอ่ะทอทะหางเนี่ยรเรือเนี่ยตัวเลยเนาะอะห่าเหมือนจารย์ทั่วได้ขาจายหินสอซูตัดทั่วมาเนาะจารย์ลองป่าวให้เนาะจารย์ก็ทรออะปอสัทรออาปอสั สระตีเด็กนะทรอายอสายทรออายอสายเตะนัวุชารบะพออุอบนะพออุดอผูทรออสักผู้สักพออุดอผู้ทรออาสักผู้สักอบเนาะเกนัเข้าจะเป็ี่ยนเอยากไหม จอรออีงอจรอรออีงอจรตาเนสสรอไอาสายไม่ถูกสายสอรอไอาสายไม่ถูกสายไอดาบุตรดีเด่นสรอเอาสาไม่ถูกเ้าสอรอเอาสาไม่ถูกเ้าวันเนร สระออยอสวยไม่ถูกสวยสระออยอสวยไม่ถูกสวยสวยสวยและสวยหอบีเนาะต่อกะเดี๋ยวถอดอ่านและรอเรือและเวเดซุปาท์ถอดไปอ่านเลยสอซูตันถอดไปอ่านเลยทรอาบศัพท์ทรอาบศัพท์ติเตทรอายอใสทรอายอใสแต่ พอุดอกผู้ถรอาสะพุจาศีติถ้าเราจะรู้ความกล้าไม่แท้ไปได้อารมณ์หน้าเลยพอปล่อยเลยหนูจนสิไปแล้วข้าพเจ้านิพพานจะลักษณะชาวศี